ดีครับ
สวัสดีค่ะ
กินข้าวละ
ยังอันต้มเห็ดแล้วของพี่
โอ้ยนี่พอดีมีหมูกระทะมา เอา อิคคิวไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลย
เออ
รอๆนี่อ่ะ
ก่อนลูกอาบน้ำก่อน
ไปอาบน้ำด่วน เจ้าดังไฟให้เนี่ย
นี่แหละ เตากระปุก
ดังไฟเตาอันนั้นหมูกระทะ นี่ครับมื้อนี้ วันเกิดอิคคิว ป้าหล่อเลย เสื้อ อย่างหล่อหล่อมาก วันเกิดอิคคิวนะครับมื้อนี้เนาะ วันเกิดอิคคิวก็เลย ซื้อแม่เพิ่นก็เลยซื้อฝากเงิน มาซื้อหมูกระทะ นะครับ เดี๋ยวสิ ให้เพื่อนกินหมูกระทะเลี้ยงอิคคิวพร้อม นะครับ นี่เลย มื้อนี้เดี๋ยวมาเบิ่ง เพื่อนกินหมูกระทะ เพื่อนน่าจะบ่ได้กินนานนะครับ กินมีกุ้งพร้อม เพื่อนบอกว่า แม่เพื่อนบอกว่า อิคคิวมักกุ้ง หลาย เนาะ ไปเอิ้นเด้อไปเอิ้นมากินนำกันเด้อ
เออครับผม
ครับ
เดี๋ยว
นี่นะครับ หมูกระทะป่าคุณแม่เพิ่นใส่ชุดสวย อิคคิวมาเจ้าของวันเกิดมานั่ง
มานั่งลูก
นั่งจาน
เดี๋ยวรอทานจากตั้งอีกนะครับ อันนี้ผสมกันแล้วเหรอ
บ่มันแพ้ก่อนนี้มันคือน้ำน้อยวะ
ถ้า เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนก็ได้ เอาเลยนะเจ้ากระทะ กุ้งอิคคิวมักกุ้งเหรอครับ อิคคิวมักกุ้งเหรอ เออพอป่ะ ผัก ถาดเนาะถาดใส่ผัก อันนี้กับเตาไฟเก่า เพิ่นดังไว้แล้ว มันก็เลย เฮ็ดเตอร์น่ะเฮ็ด
เฮ็ดเพิ่งทาม
เฮ็ดเพิ่งถาม โอเคมา ฉลองวันเกิดมื้อนี้ถ้าเค้กมันก็เลยมืด สั่งเขาเจ้าตั้งแต่เช้าเลยแหละ มันเลยสั่งใหญ่โพดเพิ่น ว่า4 ปอนด์เหรก็เลยยาก อันนี้จักอันเห็ดเข็มสองเหรอ
นั่งดีแหละ นั่ง
ไม่ได้ อันนี้นะในถุงนึง ล้างกัน วางใส่นี่นะวางใส่นี่
เอากินเอาเข้าไปเรา เจ๊
โอ้ความ โอ้ยเนาะ
โทรมาหาน้องมันกูบ่มีโทรศัพท์มันเกิดลูกมันว่า
หูจักอยู่วันเกิดเจ้าของฮะ
มันก็บ่โทรมาหาหญิง
ฮะ Happy Birthday เป็นบ่
นั่งจม
ร้องดู
เด็ก
ฮะ ร้อง Happy Birthday ดูร้องเป็นบ่
วันที่ 3
ไปกันเลยละอันนะฮะ
ไปเอาน้ำมัน
อ๋อ
มาไว้ใน
หาเมื่อกี้นี้ยังไม่ได้มาเหรอ
ยังไปเอาถ่าน
อ๋อ
มันอยู่คนละหลาน
อ๋อ กันนึกว่าเอามาพร้อมกัน
มันจะเอาอยู่ใกล้ๆ
เอานั่งเลือดบัดนี้ฮะสุกเจ้าฮะ
พอ
ตอนนี้ล้างแล้วนี่ยังบ่ล้างได้ไหม
เอาไปไว้เหรอลูกนับไปอีก เพื่อนนั้นเพื่อนมาฉีดยาให้มันเศร้าเลยนะแต่ก่อนเบิ่งบ่ได้เลยนะ
แซ่บอยู่เคยกินอยู่นี่ ฮะ พี่คิว
เจ๊สักที
เอามาเต้าสดหรอก
ปิ๊ก
อ๋อหยิบผิดครับ
เอาพี่เข้าไปเรา
บีนอนอยู่พุ่นลูกนอนลง
พี่คิวกินอยู่นี่ฮะอ๋อ นี่
เออ
ครับเหรอ
ครับผม เจ๊เริ่มมา
ต้มไปก่อนนะ มื้อนี้มาฉลองวันเกิดอิคคิว
เอาผมเจ๊มา
ฮะ อวยพรดูอิคคิวอวยพรดูวันเกิดฮะ อวยพรวันเกิดดู
มืดเลยอ่ะ
หืม
มืดไฟ
อวยพรวันเกิดดู มืดไฟหยังอวยพรวันเกิดดู
เดือ แบก
วันนี้วันเกิดอิคคิ
อิ
ว
ว
ขอให้อิคคิว เว้าง่ายๆขอให้เจ็บหายเป็น อย่าให้มีสิ่งใดที่มาอุปสรรคในชีวิตและร่างกาย ขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้เรียนหนังสือเก่งๆ
เรียนหนังสือเก่งๆแต่ว่าคือบ่ให้ไปโรงเรียนซะ
สิบวชเอา
มา
วัด
แน่นอน
บวชก็สิให้บวชเอาพระหั่นน่ะสิให้บวชอยู่
วัดเดวัดเด วัด
วัดเด้วัดเนี่ย
พระเพิ่นว่าสิให้บวชเหรอ
เออ
บุละ
โอ้ย
เดี๋ยวปุ้มเด้
อัน นะหลวงอัน ครูบานะพ่อครูบารัต
นี่ เฮ็ดจังได๋บัดนี้บ่มีคนเฮ็ดให้กินบัดนี้เอ้าตาย
เดี๋ยวค่อยจังเฮ็ดให้เราก็ได้ดอก
เออ เจ้าหามานั่งอยู่นี่ไหม มานั่งพูดทางพู โอ้มันฮ้อนเลยเด้นี่มันน่าไปนั่งฝั่งนั้นก็ได้ปะ ไปพลิกไปเพิ่น
เอามาเถอะสดลูก
โอ้ยนี่ ไม่มีแหละ
โอ้กุ้งเนาะเพิ่นอยากกินอ่ะ เออนี่ไงกุ้งตัวใหญ่ๆนี่ กุ้งโลตัส เดี๋ยวตัวใหญ่ๆอ่ะ กุ้งนี้เพิ่นสั่งเป็นพิเศษเลยเพิ่นบอกว่าลูกเพิ่นอยากกิน
มักกุ้ง
ลูกเพิ่นมักกุ้ง ก็เลยต้อง เอากุ้งมาเยอะๆน้อยอิคคิว
ครับผมบัตรบัตรขี่บัตรขี่
มากเดี๋ยวเสื้อฮะ อันเนี้ยมาให้เจ้าได้บ่ได้มาให้ไอ้ตั้งไดส่งพร้อม
ครับ
เด้อ
ครับผม
เอายัดเข้า ไข่อหย่างก็ M18 หรอ
M16
M16
พอแล้วพอแล้ว
อยากกินสิตายเลยนี่ค่ะมีแต่ของมากๆแต่ว่ามัน เคี่ยว
ของมากๆกว่าดิ เบิ่งอันนี้ก็มีแต่เสื้อ มันต้องได้หามีดมันซอยแล้วของเจ้าซอยน้อยๆแล้วค่อยกลืน
เสื้อผ้าภาษาไปให้เพื่อน ไปสัก นี่ ซักเลยได้ค่ะเอา
แต่น่าจะได้ ไม่ได้ไปเอา อันนี้ก็คือน้อยเนาะ ฮ้อนบ่ทันใจเลยน้องอิคคิวเนาะ
น้ำมันไหลลงเลย
อ๋อ น้ำลายพูดเหรออิคคิวเอาถ้วยมาดู เตาแตกซะเนาะ เอามาเอาเส้นมาให้อิคคิวกันนี่อิคคิวมาลองชิมเส้นกันไหม ปึ๊บ ใส่น้ำจิ้มปะ
ครับผม
ใส่หน่อยนึง ใส่เหรอ กินใช้ได้เหรอ
ครับผม
ปึ๊บ เอาผสมกิน
ก็บัดนี้
คือบอกเอานี้ คนมึงดู อ๋อเสียงมาก็ได้
เอาอันนี้ถ้าเกาลูก
ตะเขียบ
กินเป็นหมดแต่เสียกินหรอ
มึงดู
อย่าเอามือ
กินตะเกียบก็เป็น
อย่าเอามือ
หวานเด้อ
เรื่องนี้จับ นะเอาอันนี้นะเอาส้มนะ
เสียงท้องเพิ่นฮ้อง
บี้
บี้จังเลยเดี๋ยวนี้เสียงฮ้องอิคคิวนี่
เอากินนี่กุ้งนะ เออ
ตักให้มันหน่อย
แซ่บอยู่ กุ้งนะป่ะเนี่ย มะนาวเกลี่ยกุ้งให้อิคคิวหน่อยเด้อ เดี๋ยวเอากุ้งให้อิคคิว ไฟแฮงป่ะเนี่ย อ๋อ <laughs> ใส่กันพี่น้อง อ๋อ มีปลา เอาเจ้าเอามาดู สิเอาปลาให้กินนี่ เออ เบิ่งดูฮะ น้ำจิ้ม ใส่เลย เอาเฮ็ด ปึ๊บ เอาไปทางพุ้นน้ำจิ้มก็ได้ ให้อิคคิวกินเห็ด น้องอิคคิว
ติดแข้ว
ติดแข้วเหรอ เอาลองกินเบิ่งก่อน เอาเจ้าเลย เจ้าเอาเบิ่งดู เอาปลาหาเจ้าหา เนี่ยมัน อันนั้นนี่ นี่ปลา มันบ่แพ้แข้วนี่
ใส่เข้าไป
เอาปลาอิคคิว เป็นจั่งใดคักอยู่ หรือเผ็ด
แซ่บ
แซ่บ แซ่บ
ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนเหรอ
เดี๋ยวเริ่มตัวเอง
ตัวไหนยังบ่สุก นี่เหรอ อันนี้มือแกะกุ้งนะครับ มือแกะกุ้งนำเข้า มาแกะกุ้งให้อิคคิวเบิ่งมาดู เบิ่งเพิ่นมักเลย เอา ครับ กินเบิ่ง อันนี้ เจ้า อ่ะ กินเบิ่งดู กินกุ้งเบิ่งดู คือว่าแซ่บแท้ จับเลย เออ จับ จ้ำบัดนี้ จ้ำแจ่ว จ้ำเบิ่งดู
แซ่บ
เป็นไง มักเหรอ
แซ่บ
แซ่บเนาะ เออ มันแซ่บแท้ แม่ก็ได้
ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนตัว <laughs> อยู่นี่ พอพัดลมมาตั้งนี่เนาะ ไฟแฮงแล้วบัดนี้เนาะ อีคิว เอา จึ๊บ ปึ๊บ กินให้อิ่มเด้อบ่อิ่มเลยเอาไว้มื้ออื่นเด้อ
ครับ
ครับ มันเหลือหั่น ไว้มื้ออื่นกินมื้ออื่น บอกเพิ่นมากินนำเพิ่นก็ บ่กินข้าวเช้าก็มากินบ่กินข้าวแลงก็มากินข้าวเช้า
อร่อยบ่
แม่ก็บ่ได้กลับมาเนาะอีคิวเพิ่นเลย ฝากเงินมาซื้อเค้ก
บ่ได้กลับมา
กับซื้อหมูกระทะ เพิ่นอยู่ไสครับ
เพิ่นก็อยู่บ่อนอยู่กรุงเทพอยู่แคมป์กันกับเอ้ย
อ๋อ
ทำงาน
เอานึกว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศบ่ได้อยู่เหรอ
เพิ่นมาแล้ว
อ๋อมาแล้ว ใช่ปะ
ใช่
อืม อีคิวกุ้ง มากขนาดเพิ่นกุ้งนี่เนาะ
มา
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวให้สุกก่อนเด้อแล้วจังแกะอีกเด้อ โอเคครับอันนี้คือภาพบรรยากาศเนาะวันเกิดอิคคิวก็เลยซื้อหมูกระทะมาให้เพิ่นกินแม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นมักกินเพิ่นอยาก กินหมูกระทะแล้วก็เพิ่นมักกินกุ้งก็เลยซื้อกุ้งมาปักหลายเลยนะครับแต่ว่า ตั้งไปซื้อน้ำมันกันยังบ่ได้มาขี่จักรยานเข้าไปในบ้านเนาะ
ขี่จักรยาน็
ก เลย กินอยู่นี่แหละสองยายหลาน อันนี้ก็ญาติเพิ่นมาปิ้ง ย่างให้ <laughs> มาย่างหมูกระทะให้นะครับนี่ อิคคิว สุขสันต์วันเกิดเด้อ
ครับผม
ครับผม
อย่าดื้อเด้ออย่าลี้อย่าลักหนีอีก ด้า
จักรยานก็มาไว้ใน
เออ
ล็อกไว้ <laughs> เดี๋ยวนี้
อย่าแล่นเข้าบ้านดูหลายอย่าให้คนอื่นเป็นห่วงเด้อ
ครับผม
เก่งๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปก่อน โอเคครับอันนี้คือภาพเพื่อนกินหมูกระทะนะเดี๋ยวผมหยุดไปก่อนเดี๋ยวผมจะไปย่างหมูกระทะให้เพื่อนกินก่อนนะเดี๋ยวกินจังหน่อยเดี๋ยวเอาเค้กมาให้อีคิวเป่านะครับผม โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับโดยมี นี่ครับคนแกะกุ้งอยู่นี่นะครับพนักงานแกะกุ้งอย่างดีเลยนะครับโอเคบ๊ายบาย จ้า จ้า